เฮ้ยเล่นรถดีกว่าเราแฮะ
โอ้ยคุณพระช่วย ทัส ร้องไห้เรื่องอะไรจ๊ะ นี่หนูไม่ได้ทำรถตัวเองพังอีกคันใช่ไหม ปีศาจทัสมาเนียนฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้รักษาของตัวเองว่าให้ดีๆ ดูโน่นสิฝีมือหนูทั้งนั้น
วันนี้เธอสวยมากเอ็ดนาเมื่อคืนได้แปรงฟันหรือเปล่า <laughs> อืม
โอเค ตอนนี้ฉันเป็นพระราชา ส่วนนายเป็นอัศวินผู้กล้าหาญและภักดี
อืม
มันน่าจะสนุกกว่านี้นะ ถ้าฉันรู้จักตัวอักษร
แหมดูพวกเขาสิ เล่นด้วยกันเพลินเชียว น่ารักจริงๆเลย นี่บัคส์ลอล่า ดัฟฟี่ ซิลเวสเตอร์ทัสด้วย มานี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ยายมีอะไรจะบอกพวกเธอหน่อย
ได้ครับคุณยาย
มาแล้วคุณยาย
แต่ฉันเพิ่งจะสร้างปราสาทอภิมหาอลังการอยู่นะก็
ทัสชอบปราสาท
อย่าแตะต้อง
เอ้ย หายไปไหนกันหมดนะ สูงอีกบัส
สูงกว่านี้มีหวังเธอตกแน่
ว้าวฉันว่าเราหาอย่างอื่นเล่นกันซะดีกว่านะเนี่ย เอาที่ตัวฉันกับผ้าห่มอันตรายน้อยหน่อย
อยู่ข้างล่างระวังด้วยเพื่อนมีขน
ไปแล้วนะ เล่นสไลด์กับซิเวสเตอร์สนุกดี
ก็ได้ แต่ว่ามันดูลื่นๆไงก็ไม่รู้
เป็นอะไรหรือว่านายไม่ชอบเล่นสไลด์เร็วๆอ่ะ
นี่เป็นวิธีที่ฉันกับผ้าห่มชอบเล่นสไลด์
มาดิฉันจะสาธิตวิธีสไลด์ให้ดู
เด็กๆ ได้เวลางีบแล้ว มาเร็วๆเข้าเร็ว
โอ้ดีจังดีจัง พองีบแล้วก็จะถึงเวลากินของว่าง บางทีคุณยายจะทำ snickerdoodle หวานๆกรอบๆให้เรากินก็ได้
เฮ้อ นอนกลางวัน ดูสิฉลอทำสถิติโลชิงช้าเลย
ไปนอนก่อนแล้วค่อยมาทำลายสถิติก็ได้
เอ้านี่จ้ะ
โอ้โคลนนี่ยังเหลวไม่พอเลย
สวยจริงๆเลยบ้า
ฮ่าไว้ให้คุณยายเห็นพายของฉันสักก่อน เอ๊ะฉันว่าเขาให้เราทำพายไม่ใช่เค้ก
เออการทำพายก็คือทำเค้กนั่นแหละ
อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ ทำพายสนุกจะตายไป จริงนะถ้าเธอทำได้
อืมดินนี่มันดำเกินไปอ่ะ แต่ฉันว่าฉันทำพายช็อกโกแลตก็ได้นะ
นี่ฉันจะทำพายที่ดีที่สุด โทษนะซิลเวสเตอร์
นายน่าจะพูดว่าขอฉันเถอะนะ
นี่นี่แล้วก็นี่ ว้าวนายว่าเป็นไงมั่งบาร์ดี้คล็อกเกอร์
เอ๊ะมันก็ใหญ่ดีนะ
นี่อะไรอ่ะดัฟฟี่
อ้าวก็พายพระจันทร์ไงไม่เห็นเหรอ
ขี้โคลน
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะแทส
ฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรทัศมันเป็นอุบัติเหตุ
ชัยชนะของฉันหมดกันแย่จริงๆเลย
โอ้ยตายแล้วดูพวกเธอสิฉันให้พวกเธอทำพายขี้โคลนไม่ได้ให้มันเล่นขี้โคลน
เออมันเป็นเรื่องสุดวิสัยครับคุณยาย
งั้นตามมาพวกเธอทุกคนต้องทำความสะอาด ฉันมีอะไรจะเซอร์ไพรส์เธอ
โอ้ดีจังดีจังผมชอบเซอร์ไพรส์
อะไรล่ะครับคุณยาย
วันนี้พวกเธอทุกคนจะได้หัดว่ายน้ำเป็นครั้งแรก
เย้
ว้าว
ไม่ได้ฝันใช่ไหม
สีเหลืองสั้นด้วย
ใหญ่ด้วย
เด็กๆจะมีแต่ความโชคดี เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า
เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า
<laughs> ไปขอคุณยายไปโรงเรียนกันดีกว่า
คุณยายคุณยาย
คุณยาย คุณยาย
คุณยาย
คุณยาย
อะไรกันจ้าเด็กๆมีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นงั้นเหรอ
เราอยากไปโรงเรียน
โอ้แต่เธอยังเล็กเกินไป
เล็กเกินไปเหรอเราใช้ห้องน้ำเป็นแล้ว
บักส์
เออคือเกือบเป็น
หนูมีความคิดค่ะ ถ้าพวกเรายังเล็กเกินไปที่จะไปโรงเรียน แล้วก็มาเล่นไปโรงเรียนกันก็ได้
อืม
นะครับคุณยายนะครับ
นะคะ นะคะ
โอ้โห ยายว่าก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ยายทำบ้านขนมปังขิงนี่เสร็จก่อนโรงเรียนจะเปิดเทอมอย่างเป็นทางการ
เย้
เย้จะโย
ชัยโย คุณยายใจดีจัง
ถ้าจะเล่นนี่นะเอามา
นี่ของฉันบอกแล้วไงของฉันของฉันทั้งหมดเฮ้ยดูเทวดารักษาฟัน
เย้
เย้เย้
เย้
นี่พวกนายเดาสิ
คุณยายบอกให้เราเล่นไปโรงเรียนได้
ฮ่า ฮะหายสัน แล้วไปโรงเรียนมันได้ยังไงไม่ทราบ
เยอะแยะเลยนายจะได้เรียนสิ่งใหม่ๆอย่างวิธีดื่มน้ำจากน้ำพุ
แล้วก็มีเพื่อนใหม่รู้จักชื่อเพื่อนๆทุกคน
<laughs> แล้วก็มีเกมให้เล่นทั้งวันเลย
ตอนเที่ยง
เงี้ย มื้อเที่ยงก็งั้นงั้นฉันไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ตามใจดัฟฟี่แต่นายจะพลาดโอกาสดีๆอีกมากมายเลยนะจะบอกให้